ของ Sunner ดีมากเลยครับ ประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลย แถมยังดูงานผ่านแท็บเล็ตได้ง่าย ๆ ด้วย
ดีจังเลยค่ะ ทันสมัยมากๆ
สำหรับบ้านไหนที่ค่าไฟเริ่มแตะๆ 5,000 บาทต่อเดือนแล้วเนี่ย บอกเลยว่านี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากในการเริ่มคิดเรื่องโซลาร์เซลล์เลยครับ แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดใหญ่จริง ๆ เลยก็คือ แล้วเราต้องติดกี่กิโลวัตต์ล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบที่มันใช่ที่มันตรงกับบ้านของเราที่สุดกัน ใช่เลยครับ นี่คือคำถามคลาสสิกเลยนะ ที่เจ้าของบ้านหลายคนต้องเจอ คือถ้าเลือกขนาดได้พอดีเป๊ะเนี่ย มันคือหัวใจของความคุ้มค่าทั้งหมดเลย แต่ถ้าเลือกผิดอาจจะหมายถึงเงินที่จมไปนานขึ้น หรือประหยัดได้ไม่สุดอย่างที่หวังไว้ครับ โอเค มาดูกันชัดๆนะครับ ปัญหามันเหมือนดาบสองคมเลย คือถ้าเราติดน้อยไป มันก็ลดค่าไฟได้ไม่สุด ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าเกิดติดเยอะไปล่ะ ไฟที่ผลิตได้เกินมา มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็จะคืนทุนช้าไปอีก ดังนั้นเป้าหมายของเราคือการหาจุดสมดุล หรือ sweet spot ที่มันพอดีพอดีที่สุด ทีนี้การหาขนาดที่พอดีเนี่ย มันไม่ใช่การเดาสุ่มเอานะครับ จริงๆ แล้วมันมีตัวเลขสำคัญแค่ 3 ตัวเท่านั้นเองที่เราต้องเข้าใจ พอเรารู้ 3 ตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างจะเคลียร์ขึ้นมาทันทีเลย เอาละครับ ตัวเลข 3 ตัวที่ว่าเนี่ยก็จะมี 1 คือ ปริมาณการใช้ไฟต่อเดือนของเรา 2 คือโซลาร์เซลล์ที่เราติดจะผลิตไฟได้สักแค่ไหน และ 3 ตัวนี้สำคัญมาก คือเปอร์เซ็นต์การใช้ไฟที่เราผลิตได้เองทันที หรือ self consumption ครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย แปลงค่าไฟ 5,000 บาทให้เป็นหน่วยที่เราเรียกกันว่ากิโลวัตต์ชั่วโมง หรือ kWh วิธีคิดแบบเร็วๆเลยนะ เอาแบบง่ายๆ ก็คือเอาค่าไฟ 5,000 เนี่ยตั้ง แล้วหารด้วย 4 ไปเลยครับ ก็จะได้ออกมาคร่าวๆประมาณ 1,250 หน่วยต่อเดือน นี่แหละคือปริมาณไฟฟ้าที่บ้านเราใช้ในแต่ละเดือน ต่อมาตัวเลขที่ 2 ที่ต้องรู้คือ โดยเฉลี่ยแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 1 กิโลวัตต์ในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ย จะผลิตไฟได้ประมาณเท่าไหร่ เอาเป็นตัวเลขกลางๆ แบบไม่เข้าข้างตัวเองเกินไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 หน่วยต่อเดือนครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 1 กิโลวัตต์ได้ 120 หน่วย และนี่คือพระเอกของเรื่องในวันนี้เลยครับ self consumption พูดง่ายๆก็คือการที่เราใช้ไฟฟ้าที่เราผลิตได้เอง ทันทีณวินาทีที่มันผลิตออกมาเลย ยิ่งเราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ของตัวเองได้มากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับว่าเราประหยัดเงินได้เต็มๆเลย เพราะไม่ต้องไปซื้อไฟแพงๆ จากการไฟฟ้า บอกเลยว่านี่คือตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่จะบอกว่าเราจะคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ทีนี้แหละครับ จุดที่มันน่าสนใจมากๆ คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ย มีผลกับตัวเลขนี้แบบสุดๆเลย ลองดูในกราฟสิครับ บ้านที่มีคนอยู่ตอนกลางวันเยอะๆ อย่างบ้านที่ work from home เนี่ย อาจจะใช้ไฟที่ผลิตเองได้สูงถึง 70%เลยนะ แต่ในทางกลับกัน บ้านที่ออกไปทำงานกันหมดตอนกลางวัน กลับมาอีกทีก็เย็นแล้ว อาจจะใช้ได้แค่ราวๆ 40%เท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าความต่างตรงนี้แหละ ที่จะส่งผลกับการเลือกขนาดโซลาร์เซลล์ของเรามากๆ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีข้อมูลพื้นฐานครบแล้วนะครับ รู้จักตัวเลขสำคัญทั้ง 3 ตัวแล้ว ทีนี้เราลองเอาความรู้นี้ไปใช้กับสถานการณ์จริงกันดีกว่า มาดูกันว่าบ้าน 3 สไตล์ยอดฮิตเนี่ย แต่ละแบบควรจะติดโซลาร์เซลล์กี่กิโลวัตต์ มาเริ่มที่เคสแรกกันเลย สถานการณ์ A คือบ้านที่มีคนอยู่ตอนกลางวันตลอด อาจจะเพราะว่า work from home มีผู้สูงอายุอยู่บ้าน หรือเป็นบ้านที่ชอบเปิดแอร์ตอนกลางวันเป็นประจำครับ สำหรับบ้านกลุ่มนี้นะครับ บอกเลยว่าจัดไปที่ 5-6 กิโลวัตต์ได้เลย ถือว่าเหมาะมาก เพราะอะไร ก็เพราะบ้านกลุ่มนี้มีอัตราการใช้ไฟที่ผลิตเองสูงปรี๊ดถึง 70%เลยครับ ไฟผลิตมาปุ๊บใช้ปั๊บแทบไม่เหลือทิ้ง ซึ่งแบบนี้จะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้เดือนละประมาณ 1,600 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว คุ้มมาก ๆ ต่อมาครับ สถานการณ์ B ซึ่งเป็นเคสที่น่าจะเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือ บ้านที่ตอนกลางวันเนี่ยสมาชิกในบ้านออกไปทำงานออกไปเรียนกันหมด จะกลับมาใช้ไฟกันแบบจริงจังก็คือหลัง 6 โมงเย็นไปแล้ว บ้านแบบนี้นะครับ การเลือกขนาดที่เล็กลงมาหน่อย สัก 4-5 กิโลวัตต์ จะเป็นตัวเลือกที่ฉลาดกว่าครับ เพราะว่าอัตราการใช้ไฟตอนกลางวันของเรา มันไม่ได้สูงมาก อยู่ที่ประมาณ 40%การเลือกขนาดที่พอดีพอดีแบบนี้ จะช่วยให้เราไม่ผลิตไฟเกินความจำเป็นจนเหลือทิ้ง แต่ก็ยังช่วยประหยัดค่าไฟได้เดือนละเกือบ1,000 บาทเลยนะ แล้วก็มาถึงสถานการณ์สุดท้าย สถานการณ์ C อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงครับ คือบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางคืนหนักมาก อาจจะเพราะเปิดแอร์นอนกันหลายห้อง หรือว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องชาร์จตอนกลางคืน โอเค สำหรับบ้านกลุ่มนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าโซลาร์เซลล์แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันผลิตไฟได้แค่ตอนกลางวันนะ ดังนั้นมันจะช่วยลดค่าไฟได้แค่ช่วงที่มีแดด ถ้าอยากจะจัดการกับบิลค่าไฟตอนกลางคืนแบบจริงจังคำตอบสุดท้ายจริง ๆ คือต้องไปที่ระบบไฮบริดครับ ที่มีแบตเตอรี่ไว้เก็บไฟ แต่ถ้างบยังไม่ถึงหรือยังไม่พร้อม ก็อาจจะเริ่มที่ขนาด 3-5 กิโลวัตต์ไปก่อนก็ได้ เพื่อช่วยลดภาระค่าไฟพื้นฐานในตอนกลางวันครับ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาสรุปทุกอย่างให้เป็น checklist ง่ายๆกันดีกว่า จะได้เอาไปใช้ตัดสินใจกันได้แบบคมๆเลย และนี่คือคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดครับ สามารถเลือกตามพฤติกรรมการใช้ไฟของบ้านตัวเองได้เลยนะ ถ้าใช้ไฟกลางวันเยอะมากๆ WFH เปิดแอร์ฉ่ำๆ จัดไปเลย 6 กิโลวัตต์ เพื่อความประหยัดสูงสุด แต่ถ้าเป็นบ้านทั่วไปมีคนอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง 5 กิโลวัตต์ คือจุดที่สมดุลที่สุดครับ และสุดท้าย ถ้าบ้านเราใช้ไฟหนักช่วงเย็นเป็นหลัก ออกไปทำงานกันหมด 4 กิโลวัตต์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่คุ้มค่าและเหมาะสมที่สุดแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะยกหูโทรหาบริษัทติดตั้งนะครับ ลองเช็ค 5 ข้อนี้กับตัวเองให้เคลียร์ก่อน นี่คือข้อมูลสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เราคุยกับช่างได้แบบมือโปรเลยนะ แล้วก็จะได้ระบบที่เหมาะกับเราจริง ๆ ตั้งแต่การไปรื้อบิลค่าไฟเก่า ๆ มาดู การประเมินการใช้ไฟของเราเอง ไปจนถึงการวางแผนเผื่ออนาคตด้วยว่าจะมีรถ EV หรือติดแอร์เพิ่มหรือเปล่า ก่อนจะจากกันไปครับ มีข้อมูลอัปเดตสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งน่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปอีก ข่าวดีก็คือ ตอนนี้มีมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปด้วยนะครับ ซึ่งมาตรการนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกทางการเงินเลย ที่ทำให้การลงทุนติดโซลาร์เซลล์ในตอนนี้มันน่าสนใจมากขึ้นไปอีกครับ สุดท้ายแล้วนะครับ คำถามที่สำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายให้กลับไปคิดกัน ก็คือ พฤติกรรมการใช้ไฟตอนกลางวันของบ้านเราเป็นแบบไหนกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการเลือกขนาดโซลาร์เซลล์ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับบ้านเราจริง ๆ ครับ